นี่มันงานหินของแท้เลยนะเนี่ย ให้มาแคสเกมอันนี้ให้สนุก สวัสดีครับ เอ้ย โอ้ นึกว่าหมี สวัสดีครับ ใครนะครับ มาอยู่กับใครที่ channel ใครวะ <laughs> ช่างมาแล้วกันครับ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาลองแคสตามโจทย์ของพวกนั้นแหละครับ <laughs> ทำเป็นเลิมครับ ทำเป็นเลิม ก็เราก็จะมาสำรวจป่ากันนะครับ สำรวจโดยที่เราไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ เกมนี้ก็จะเป็นเกมจำลองการเป็นหิน เราก็จะมารู้ว่าการเป็นหินนี่ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้ก็คือสามารถหมุนได้ 360 องศา เป็นหินนี่หมุนได้รอบเลย จงเวียนหัว จงเวียนหัว ผมยังติดใจอยู่กับหมีตัวนี้อยู่ ตกลงว่าเป็นหินหรือเป็นหมีเนี่ย ก็ในเกมนี้นะครับ ถ้าเขาไม่บอกให้เล่นผมก็คงไม่ได้เข้ามาเล่นครับ <laughs> ก็ละออก แคสยังไงให้สนุกเหรอ เราก็จะค่อยๆสำรวจดูวิวทิวทัศน์ ชมนกชมไม้ ยังไม่เห็นมีนกสักตัว วิธีแคสให้สนุก ตอนที่แคสไปก็ต้องยิ้มไปด้วยครับ แล้วมันจะสนุก แต่ระวังคนข้างๆหาว่าบ้านะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่สนุกแล้ว เอาละ เราก็จะมามองซ้ายมองขวาซึมซับบรรยากาศ ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆนะครับ ท่องนะครับ นะโม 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 เนี่ยครับ แล้วใจมันก็สงบครับ พอใจสงบแล้วมันก็สงบเหมือนหิน รู้สึกว่าจะไม่ใช่แล้วนะ เอ้ย ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเคลื่อนไหว อ๋อ ต้นหญ้ามันไหวไปตามลมครับเอ้ย มีอะไรดึบๆ น่ะ ต้นหญ้าค่อยๆไหวไปตามสายลม เราจะมาค่อยๆซึมซับบรรยากาศกัน เกิดเป็นหินก็ต้องอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวผมขอเลือกมองพี่หมี มันก็จะค่อยๆขยับไป มีเสียงนกเสียงกา เกิดเป็นหิน นี่แหละหิน นี่คือความจริงที่หินเป็น จะไปซ้ายหรือขวาก็ไปไม่ได้ เกิดเป็นหินมันช่างเหงา มันช่างเดียวดายและทุกคน รอคอยใครบางคนมาหยิบหิน ช่วยมาหยิบตูไปที่ก่อสร้างทีได้ไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้มันวังเวงเหลือเกิน ก็เกมนี้สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ ต้องเป็นคนแบบไม่ค่อยกินผักอะไรแบบนี้ รักธรรมชาติ เราก็จะลองค่อยๆมองไปเรื่อยๆ เวลาแบบไม่มีอะไรทำก็เปิดขึ้นมา แล้วก็นั่งมองออกไป ค่อยๆดูต้นไม้ ค่อยๆดูหญ้าไหวเอ็น ผิวไหว เสียงนกร้อง ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้า อื้อหือ สวยมาก 360 องศา เมฆน้อย ลมสงบ อื้อหือ บรรยากาศนี้มันช่างดีเหลือเกิน เฮ้ย คุณเห็นอะไรบ้างไหมอะ น่ะ เฮ้ย ผมเห็นจริงๆนะน่ะ เฮ้ย คุณเห็นหรือเปล่า น่ะ ต้นไม้อยู่ตรงโน้นน่ะ <laughs> โอเคครับ ก็จบแค่นี้แหละครับ